ไปดูกันที่อินเดียหน่อยไปดูเรื่องวุ่นๆในสภานะคะเมื่อมีผู้ชายสองคนเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไป ทำให้ทุกคนเนี่ยเขาตกตะลึงกันนะคะดูนะคะว่ามีสสกำลังจะพูดอยู่ดีๆนะแล้วอยู่ๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงดังไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยบอกว่าอ้าวหยุดการประชุมก่อนเดี๋ยวดูนะคะภาพด้านล่างเห็นไหมอยู่ๆมีผู้ชายใส่เสื้อสีดำด้านล่างขวา
ครับ อ้าว
ปีนขึ้นไปบนโต๊ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยปีนขึ้นไปบนโต๊ะเห็นไหมปีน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 เอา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 ปีนเสียงนี่จะโกลาหลวุ่นวายมากเลยนะคะเหตุเนี่ยพอเกิดแบบนี้ดูนะคะว่าทุกคนเนี่ยจะไปล้อมผู้ชายคนนี้แล้วในที่สุดก็ควบคุมตัวได้อะนะคะ
อ๋อเขาอ๋อๆ เออ ครับ
คือมีอยู่สองคนนะคะที่ไปแล้วก็ทำแบบนี้ก็คือว่าตอนแรกอะไปนั่งตรงบริเวณที่อนุญาตให้คนภายนอกอะมาดูไงมาสังเกตการสภาว่าเขาเถียงอะไรกันเขาประชุมอะไรกันใครก็สามารถเข้าไปได้ส่วนด้านนอกสภานี่ค่ะมีผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงด้วยนะคะเอาเหมือนกระป๋องก๊าซแล้วก็เปิดออกมาเป็นควันเป็นกระป๋องควัน
อา ว่าเขาประชุมกันยังไง อา เป็นพลุสี อา
เป็นสีออกมาแบบนี้ก็ถูกจับกุมตัวไปก็ยังไม่รู้นะคะว่าเหตุจูงใจเนี่ยคืออะไรแต่ว่าที่ไปทำแบบนี้มันก็เผอิญพอดีเลยไปครบรอบ
ครับ
ยี่สิบสอง ปีนะคะตอนที่มีกลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธเลยแหละบุกเข้าไปในการประชุมสภาแล้วก็ตอนนั้นมีคนเสียชีวิตเนี่ยสิบสี่คน
ครับ
รวมถึงตัวผู้ก่อเหตุด้วยห้าคนแต่ว่าอันนี้คือเหตุประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามาชนวันพอดีแล้วก็มากระทำการแบบนี้นะคะก็เลยสร้างความตกใจที่อินเดียค่ะ
ครับ